Wanna be crazy, you wanna go freak out, you don't wanna break down in I rusty heart. Shut the bodies, don't turn around. You need to lose what's to see. Let's get down.
I thought it was too late, but I can feel the heartbeat of Atlantis.
อ่า รู้สึก ได้
Brainiac's work is undone.
ถึง heartbeat ถึง เสียงเต้นของแอตแลน
Not all of it.
ติส
I couldn't save everyone.
Some cities are still trapped in the collection.
บางเมืองยังถูกยังติดอยู่นะฮะ
Others were lost, wiped from the ship's memory. Metropolis, Coast City.
But we can still save them, right?
จะมีโอกาสช่วยพวกเขาใช่ไหมฮะ
Carol? My family?
คือแบบ extract กลับได้แค่ไม่กี่เมือง
I'm sorry.
อีกยังมีอีกหลายเมืองที่ยังเอากลับไม่ได้อะไรเงี้ยฮะ
First Krypton, now Earth? No other world should suffer this.
อ่านี่ก็ นอนสบายเลยครับอย่าพึ่ง
Clark, no.
อ่าต้องเลือกว่าจะฆ่ามันหรือไม่ฆ่ามัน
Even if I agreed that he should die, you can't. We need him alive to save the rest of our cities.
ต้องมีต้องการเขาไว้เพื่อช่วยเมืองอื่นๆ
No, we don't. With more time and Cyborg's help, the ship will obey me.
ถ้าไซ บอกช่วยแล้วก็ฉันจัดการได้
Or we could lose more cities.
Bruce is right. We can't be sure.
เราไม่แน่ใจสักหน่อยว่า จะทำได้
What we can be sure of is that Brainiac puts everyone else at risk.
แต่ไม่อยาก ทำให้ทุกคนอันตราย
This is no different than Joker.
ฮะ
If you'd killed him, we might have...
ตั้งแต่จะโจ๊ก เกอร์ ต้องฆ่าเขาทุกอย่างจะจบตอนนี้
It was never that simple, Diana.
Yes, it is, Bruce. Metropolis and Coast City are gone. How many more innocent people die before you accept that some lives need to be taken?
ชักมีด แล้ว เข้าใจเมื่อไหร่ว่าต้องยอมเสียโอ้ shit กรีดหัวนมกันเลย โอ้ shit โอ้เลือดเลยทีเดียวถึงเลือดเลยทีเดียวแบทวีซุปอีกแล้วใช่
How did you gold kryptonite, courtesy of Firestorm?
โก Kryptonite มีมีโก Kryptonite อีกเหรอมี Kryptonite มันเยอะจังเลยกันเลยเนี่ย what the fuck
Stay down. Enough exposure, and you'll be depowered permanently.
This madness has to end, Bruce.
โอ้ shit shit แบทแน่นอนครับไม่ต้องห่วง เนี่ยเดี๋ยวเจอมีดกู จากมีดกูนอนไปแล้ว yeah Absolute Justice Batman อืมเก็บครับ อีนี่ก็แม่งเป็นตัวประกอบจริงเลย Evil Man เนี่ย
You don't want to do this.
จะทำอย่างนี้ไม่เอา ว้าวแม่งตีนมัวเลยทีนี้ชิบหายแล้วกลับเขาเรียกว่าพอศัตรูตัวพอศัตรูตัวใหญ่ตายทุกคนกลับเข้าข้างเข้าฝั่งตัวเองอะอะไรเงี้ยเออโดนศอกเงี้ย แต่ไอ้ไอ้นี่แม่งเลงผู้หญิงมากไว้ก่อน เนี่ย ชั่วฮ่า เออจะน้ำแข็งระเบิดควัน มึงไม่เคยเจอระเบิดควันจะรู้จักระเบิดควันมาซะบ้างเออคือระเบิดควันจ้าโดนถีบ เอสเอสเอส เอสทีบอันนี้โดนกูโดนต่อยกูกระสอบทรายมากอืม เอาชิพี่ลืมโทษทีพี่ลืมเออนั่นแหละ มันก็จะได้สู้แล้วไงจริงไหมเออ ว้าว อืม มีพลังเยอะมากเสกเป็นมือมาจับไว้อืม ไม่ได้เยอะอืม ก็คือฝั่งฝั่งซูเปอร์แมนคิดว่าจะฆ่าไอ้ไอ้ไอ้เบเนียกไปเลย เมืองที่เหลือไม่ต้องช่วยก็ได้อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ไม่มีใครต้องมาเจอแบบพวกเราอีกอะไรเงี้ยจริงไหมแต่แบทบอกอย่าให้เก็บ มันไว้อย่างน้อยก็เผื่อ
Arthur, don't do this!
จะได้ extract เมืองที่เหลือออกมา
You don't want to follow Clark.
I'm not following anyone.
ได้จับไว้ก่อน อะไรเงี้ย
You've never understood Atlantis, Bruce. We are an ancient people with an old-fashioned sense of justice.
ตีไอ้ ชี้นี่ก่อนนะแม่ง ผมจะชี้นี่ก่อนอีกแก อย่ามาเล่นกับกูครับ เอาฝักไม่โดนฮ่าเฉียดฮ่าเฉียดโอเค แน่ แน่เอาป่ะ ไอ้นี่ก็เตะกูไปจังไอ้ น่าสนุกแล้วมึง มึงไปบ้างดิอ้าวเฉียดไปไปไปบ้างดิ อันเน่ อันเน่ สนุกแม่สนุกแม่อืม แอบ มันเริ่มจะรู้จังหวะแล้วเลยเว้ยเออ นั่นแหละ นั่นแหละ จ็อบคลิกเข้าไป
Crawl back to the sea.
กลับทะเลไปเลยไป อืม นี่ นี่ วัด เฉียด มึงไปเอาน้ำจากไหนวะ อยู่บนเรือบินเลยไม่ใช่เหรอ เออ อ่า
Stubborn as ever.
เริ่มมาเริ่มจากกันเป็นแล้วตอนนี้ศัตรู เอ้าฝักผิดท่า เอ้าฝักไม่โดน อ่า อ่ะ ปลาหมึกมาจากไหนเนี่ย
The seas conspire against you.
Fuck you Fuck you โอ้ shit ปลาหมึกมึงเงี้ย Fuck you นั่นแหละ ไปทะแลงก็จบแล้ว
Atlantis needs to get with the times.
เนี่ยยังสู้อีกอืม อ๋อมึงเนี่ยใช้ใช้จัง <laughs> ออกกูอ่า อืมไม่เป็นยามซะเข้าใจป่ะ
I'm tired of fighting you, Arthur.
เบื่อสู้มึงแล้วเว้ย กากเหลือเกินมึงเนี่ย ทีนี้ก็ช็อตนมอย่างเลยอ่ะ ไปเสริมมา <laughs> กูก็โดนบ้าง อืม อ้าวพาไปเลยทีนี้ ไปกันบ้างอืม
Batman knew they'd double-cross him. We have to move.
อืม เนี่ยจ้องหน้า จ้องจ้องกูจังเลยเป็นไร
There's no escape.
อืมจ้องงั้นแหละกูงง แม่งเลย
You wish to fall, so be it.
อยากตกใช่ตกเลยเย้เฮ้ยกูกูล่อนได้จริงเหรอเราแบทแมนนะ เออ นี่ไงกลัวกลัวอะไร ไอ้แม็กอดัมไม่ปัญญาอ่อนด้วยมึง <laughs> ไอ้ยี่แม่งปัญญาอ่อนจัดๆอ่ะ มึงลืมไปเหรอว่าแบทแมนมัน gliding ได้แบท แมนนะเว้ย
Go back to Kahndaq, Adam. Stay here and you'll be prosecuted.
อ่า
You'd have to capture me, Batman. And I've underestimated you for the last time.
จับ ได้ได้ได้จัดไป เอา fuck เอา fuck อืม เอา shit โอ้มันโลนี่ว่ะ แม่ อ๋อ ไปอ่านั่นแหละต่อยไป เดี๋ยวทางขยะจะตามไปไม่ต้องห่วง อ่า shit มันหลบได้เฮ้ยเล่นอะไรเล่า อ่า เอา fuck ผิดคอมโบ อ๋อมันมีสี่ เรามีสาม
Why is this the inevitable?
I'm Batman.
แอมแบทแมนเนี่ยเอาไปให้มันไปให้มันไปอย่างนี้ว่าให้มันไป ตีใหม่ก็ได้อืม แหม แหม แหมทางนี้ครับทางนี้ครับ เล่นอะไรล่ะ เอาช็อตโดดโดดมางัดขึ้นคางพอดีเลย อ้าวเชิด กันได้เว้ย อัพโอ้ แหม
All that ancient wisdom. Wasted.
อืมมึงแค่เนี้ย ความรู้ระดับเอเชียนมีแค่เนี้ย
Supergirl, where are you?
กาก
Lead them to the cave.
พาไปที่ถ้ำอืม มีใครมาหาเลยอ๋อแบทโมบิล อืสว้า แม่คิดถึงแบทแมนอาร์คัมไนท์ให้ตายเถอะ คล้ายๆนะดีไซน์รถคล้ายๆกันเลยนะเออ แม่กระดำที่แม่งปัญญาอ่อนไงเขาได้คือแบบมึงไม่กลัวตกแล้วกูปล่อยมึงตกไปตาย กูกูเป็นแบทแมนกูบินได้ gliding ได้มึงกลัวเหี้ยอะไรอะไรเงี้ยเออ อ๋อชุด kryptonite สินะ yes ว้า ชุดสลับจัดการซุปโดยเฉพาะ kryptonite suit ไม่มีมาท่าแน่นอนอืม อ่ะไอ้พวกเดียววิ่งวิ่งหนี วิ่งไล่เออ
She led us right to him.
อ่ะ
It's no accident you brought us here.
Of course it isn't.
แน่นอนเธอไม่ได้ไอ้ ฮะ kryptonite suit เลยนะไว้ไว้ก่อน
I warned him about Diana, but I didn't believe you'd turn on me.
ไม่เชื่อเลยว่าเธอจะทำอย่างนี้กับฉันอืมจะหลอกกันได้
This is the last time, Bruce.
ยังเจ้าไอ้ไอ้เจเนี่ย
No more secrets, no more schemes.
Schemes? I'm not the one who stoked Clark's worst fears.
อ่า ไม่ไม่ถีบ รู้จักกูน้อยไปแล้วชุดนี้เทพอ้าวโอเคไม่เทพก็ได้
To pacify man's world, Kal needed steel, not compassion.
But you didn't bring peace. You started a war.
แค่เริ่มสงครามเท่านั้นแหละ ความสงบสุขอะไรกันล่ะโกหกทั้งนั้นแหละ เอาฝักมันรู้ด้วยว่าเราจะทำท่าอะไร แหม อ๋อเชิดจับได้พอดีเลยเว้ย ไอ้เนี่ย แน่รู้ด้วยว่าจะ แอนตี้ เอ เราอีก อ๋อฝักคอมโบไม่ติดชิด เรียบร้อย จะปาระเบิดตัวจะปาระเบิดแล้วก็หายตัวอีกทำไมเนี่ย
Rethink.
Hail Athena!
อ่าฮะ อ๋อ แวบ บ้า มันมีสี่เม็ดด้วยอีกแล้ว
Damian despises you.
มีสี่เม็ด ตลอดเลยให้ตายเถอะ
You can have it.
มันมีสี่เม็ดตลอดเลยเซ็ง อืม อ้าวเชิดคอหัก
Admit that you're wrong.
เดี๋ยวกดกูหาท่าอยู่อ่ะ อ่ะ อ่ะ ครับค้างคาวกูสาเรียกมาเออ เฮ้ย เสร็จ อ่าเอาเฉียดมันตายพอดีปะโถอุตส่าห์เคาน์เตอร์
Your war is over.
War is over เอาแล้วยังไม่ล้มง่ายจังอุตส่าห์เป็นนางเอก
Fighting on the same side, it felt like old times.
อืม
But I guess we both knew it would end this way.
ต้องจบอย่างนี้สินะ
Do you remember that night
จำคืน นั้นได้ไหม
when you told me Lois was pregnant?
ที่นายบอกฉันว่าโลอิส ท้อง
You knew, even before I said anything.
จำ ได้
That was a good memory.
เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมาก
From another lifetime.
ในชีวิตหนึ่ง
I miss the people we were then.
คิดถึงตอนนั้นจัง
Me too.
เช่นกัน ย่าเปิดก่อนได้เปรียบ
Quit, Bruce. You can't win.
อ่า
You of all people know, Clark. I never quit.
I never quit โอ้ฟักมันมาถึงมันเปิดก่อนเลยอ้อเอาเอาฝักผิดท่า วี <laughs> เอาฟัก เฮ้ยกันได้เว้ย เอา
Rethink your strategy.
อ่ะ อ่ะ เฮ้ย ตายแล้วมึงอ่ะ ไปเลยเอา fuck เอาบ้างดิ <laughs> แต่มันตายอายุจริง shit โอเค ตายเถอะเออนั่นแหละ แหม จบ Who next ผมมันต้องแบบไม่ใช่ Who next เนี่ย ย่าจ้าจ้า ว้า Tell me do you bleed You will ว้า ไง อ่ะเฮือ อ๋อหมดแรงเหมือนกันแต่มึงก็ bleed แล้ววะอืม เรียบร้อย เอาชนะซุปได้แล้ว ไงบ้าง
Is he?
เขา
He'll be out for a while.
เขาหลับไปแป๊บไม่ได้ห่วง
I'm sorry, Kara.
ขอโทษทีคาร่า
For what?
เรื่องอะไร
I couldn't save him.
ฉันช่วยเขาไม่ได้ เรียบร้อยจับตัวได้อีกแก
Kara, it's safe now.
ปลอดภัยราคาล่ะอืม ก็ detail ก็ดีนะคือเพราะว่า กำลังลดพลังซูเปอร์
Even without my powers, the Phantom Zone can't hold me.
แมนอยู่ถ้าซูเปอร์เกิร์ลมาก็โดนใช่ไหมอะไรเงี้ย
I'll be back.
We'll be ready.
Kal, I don't... I wish...
We were family, Kara.
We still are.
อ่า
I hope someday you'll see that.
ให้สักวันเธอเข้าใจ มีคุกอันใหม่ให้มันอีกอะ <laughs> จึงจะมีคุกใหม่กว่านี้อีกอะ คุกที่แล้วยังไม่พอว่างั้นใช่ไหมต้องมีคุกที่ใหม่กว่านี้เพื่อจับมันอีกใช่ไหมเนี่ย
Are you all right?
No. This symbol should give people hope.
สัญลักษณ์นี้ควรจะให้ความหวังสหบกับ คน
He made them fear it.
ทำให้คน กลัว
That symbol's meaning is up to the person who wears it. When Clark and I founded the Justice League, we didn't govern people.
สัญลักษณ์นั่นสำคัญคือคนที่ ใส่อยู่ต่างหาก
We protected them, plain and simple.
เราสร้างจัสติสลีกมาด้วยกัน
Maybe the world could use a team like that again.
บางทีโลกควรจะมีทีมอย่างนั้นบ้าง
Welcome to the Circle of Trust.
เย้ Circle of Trust Justice League ใหม่ Fuck Superman Supergirl is better Yeah Power Girl ด้วยนะชอบโนกใหญ่ดี เย้ จบ อ๋อจบแล้วเรียบร้อยผมนะโอ้โหสุดยอดไม่น่าเชื่อกับซูอ่า Injustice แปลแผ่นไปขายคืนเขา <laughs> เล่นจบแล้วเบื่อแล้วไปขายคืนได้แล้ว คืออย่างว่าพี่ว่าเกมสนุกนะอย่างที่ว่าคือจังหวะ combo มันดูง่ายกว่าใครที่บอกว่าเล่นภาค Injustice ภาคแรกแล้ว combo ยากภาคนี้ว่า combo ง่ายเพราะแบบมันมีสามปุ่มสี่ปุ่มเองไม่ได้แบบว่ามีเป็น combo ยาวๆอะไรแค่เราต้องมานั่งแค่ว่าเราต้องมานั่งดูว่าไอ้สามปุ่มแล้วเสร็จแล้วไปท่าไหนต่อและท่าไหนตามได้บ้างใช่ไหมอะไรกดท่าไหนต่อท่าท่าไหนตามได้บ้างอย่างนั้นมากกว่า นะครับผม สี่ทุ่มจบพอดีใช่ เปิด ad รอ อ่ะจัดไปน้องว่ามาก็พี่จะเปิด ad แล้วกันทั้งนั้น ถึงจะไม่ค่อยได้อะไรก็ตามก็เปิดเปิดไปเถอะ จบไปเกมที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วใช่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเกมที่พี่เล่นมาจบทั้งหมดโอ้โหเยอะมากส่วนตัวพี่มองว่าเนื้อเรื่องดีนะอย่างที่ว่าคือเนื้อเรื่องมันเอาไปทำเป็นหนังได้เลยจริงแล้วไหนจะ scene action ที่ซูเปอร์แมนสู้กับซูปแบทสู้กับเมเดียกนี่แม่งเจ๋งมากที่ว่า หนังควรจะไปทำทำตามบ้าง เขาเรียกว่าไงดีคือเขาใช้ material ที่มีอยู่ในอยู่ใน comic อยู่แล้วเอามาใส่ให้มันสนุกขึ้นจริงไหมซึ่งปัญหาของหนัง ดี ซี ที่พี่เจอมาคือปัญหาคือมันพยายามใส่ความเป็นตัวเอง หนังโทน dark เกินไปหน่อยเขาจะไม่อะไรเงี้ยเออคือรู้ว่าพวกแบทแมนมันเข้าเพราะแบทแมนมันคือโทน real dark แล้วก็ real จริงๆใช่ไหมคือที่ทำไมมัน work กับซูเปอร์แมนจ๋าๆไอ้กับแบทแมนจ๋าๆเลยเพราะอะไรเพราะว่าแบทแมนมันคือ real พอความเป็น real มันก็เลย dark จริงไหมอะไรเงี้ยเออทีนี้พอไปใส่ซูเปอร์แมน real แบบ dark แล้วมันก็ไม่สนุกอะมันก็นั่งดูซูเปอร์แมนนั่งทำหน้าปวดขี้ทั้งวันมันไม่สนุกอะจริงไหมเราอยากเห็น action เท่ๆของซูเปอร์แมนอย่างเช่นอย่าง scene ต่อยกันกับเบเนียกแม่งมันมากต่อยป๊อบป๊อบป๊อบแต่โอ้โหแม่งโคตรมันจริงอะไรเงี้ยเออ ใช่ไหม แล้วก็ทีนี้อย่างอย่างที่ว่าอ่าหนัง คือการ์ตูนมันก็เป็นการ์ตูนของมันดีอยู่แล้วจริงไหมอะไรเงี้ยทีนี้ทำไมหนังของ ดี ซี มันสู้หนัง Marvel ไม่เพราะว่าหนังอย่างว่าหนัง Marvel อย่าง Guardians of Galaxy เนี่ยจริงมันไม่ใช่หนังซูเปอร์ฮีโร่ด้วยซ้ำมันเป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับตัวละครแต่ละตัวความเป็นไปของตัวละครใช่ไหมเรื่องราวของครอบครัวของตัวเราและตัวเพื่อนเราแล้วก็เป็นหนังตลกไปด้วยใช่ไหม comedy ไปด้วยจริงไหมแล้วค่อยใส่ตัวละครฮีโร่ตามไปมันถึงสนุกไงก็คือเราได้ดูหนังธรรมดาแล้วก็ได้เห็นฮีโร่ก็จบแต่ทีนี้ ดี ซี ชอบแบบว่าต้องเป็นฮีโร่ต้องมีซุปต้องมีแบทเสร็จแล้วต้องมีอะไรนะมี Wonder Woman มาเป็นตัวแถมต้องมีไซบอร์กมาแอบผ่านเดินผ่านหน้ากล้องต้องมีเดอะแฟลชโผล่มาในความฝันต้องมีฉากอนาคตใน ในหนังอีกไม่รู้อีกกี่พันภาคที่จะทำหลังจากนี้อะไรเงี้ยมัน คือกูจะดูหนังอ่ะกูไม่ได้กะจะดูหนังภาคต่อเข้าใจไหมเออกูจะดูหนังภาคนี้เข้าใจไหมเออ ซึ่งอย่างว่าจริงแล้วมาเวลก็เป็นงี้มาก่อนใช่ไหมหนังมาเวลตอนทำกัปตันอเมริกาทำทอก็เป็นเพราะว่าพยายามใส่เหมือนกับว่าจะพยายามไปหาอเวนเจอร์ให้ได้ซึ่งตอนที่อเวนเจอร์มันประสบความสำเร็จไงจริงไหมก็รอดไปแต่หนังของมาของ ดี ซี อ่ะมันเป็นปัญหาคือคือกูจะดูหนังมึงเนี่ยกูไม่ได้จะดู trailer หนังภาคต่อไปเข้าใจไหมกูจะดูหนังมึงเนี่ยหนังมึงอ่ะเอาหนังมึงมาก่อน เข้าใจไหมหนัง ดี ซี เป็นเงี้ยจริงที่รำคาญหนัง ดี ซี คือทำไมมึงต้องพยายามใส่ trailer หนังต่อไปภาคต่อมาให้กูดูภาคในตอนนี้ด้วยกูไม่ได้กะดู trailer กูดูทีหลังก็ได้มึงเอาหนังตอนนี้ให้สนุกซะก่อนสิจริงไหมอะไรเงี้ยเอออย่างนั้นน่ะพี่ถึงรำคาญหนังของ ดี ซี นิดนึงอย่างที่ว่า แล้วก็อย่างที่ว่าอ่าอย่างที่ว่า ดี ซี มันมีตัวละครเยอะแล้วก็เจ๋งอยู่แล้วอย่างที่ว่า conflict ก็มีอยู่แล้วอย่างที่ว่าใช่ไหมตัวละคร เอาจริงที่ว่าหนังซุปวีแบทไม่น่าจบลงที่สู้กับดูมเดย์ดูมเดย์นี่เป็นภาคต่อแล้วก็ต่อไปเจอ บี ดี เอ็ก เจอดาร์กไซด์นี่โอ้โหแม่งครบใช่ไหมสนุกเล่นไล่ทีละภาคจะจัดติลีกทีละภาคทีละภาคแล้วตัวละครก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหมอะไรเงี้ยเปลี่ยน costume เปลี่ยนชุด ก็เจ๋งจะตายถ้าเกิดทำงี้อันนี้อะไรมาแบทวีซุปซุปตายเลยอะไรก็ไม่รู้ของมัน เสร็จแล้วก็ฟอร์มทีมจัสติสลีกแล้วก็ไม่มีซูเปอร์แมนใน trailer แต่เดี๋ยวซูเปอร์แมนก็กลับมาไม่รู้ของมันนะเออก็ อะไรก็ไม่รู้ เออนะผมนะ ดี ซี ซีสนุกใช่แต่หนังไม่ค่อยหนุกซีเพราะว่าซีรีส์เขาพยายามทำให้แบบว่าก็ทำตามสไตล์ comic ไงจริงไหมแล้วก็เรื่องของ character อย่างที่ว่าไงให้มันแบบรู้สึกว่ามันเข้ากับ comic เข้ากับบรรยากาศของ comic กับโลกจริงมันเลยสนุกไง แต่ปัญหาคือในเมื่อมีซีรีส์แฟลชและเสร็จแล้วแฟลชในหนังก็เป็นคนละคนกันอีกนี่เอ้าทีนี้เราจะดูนี่กูดูไหนก่อนอะไรหลังกูงงไปหมดจริงๆอะไรเงี้ยจริงไหมเออนิดนึง โอเคกลับมาที่เรื่องเกมเดี๋ยวอย่างที่ว่าเกมกราฟิกดีมากสวยมากพี่บอลจริง คือด้านคาน facial หน้าตัวละครอาจจะแบบว่าดู realistic hyper realistic ไปหน่อยอาจจะดูแบบ ไปหน่อยจริงไหมเวลาแบบทำตัวละครทำหน้าซึ่งมันก็ดีคือมัน realistic มันก็ดีแต่บางทีคือ มันไม่มันมันดูไม่หล่อมันดูไม่สวยกับไม่หล่อเข้าใจไหมอะไรเงี้ยมันเสียดายเพราะเรามองซูเปอร์เกิร์ลมองตัวละครนี้คือเป็นตัวละครที่หล่อแล้วก็เท่มากจริงไหมอะไรเงี้ยเออ พอมันหน้าตามัน super real แล้วมันแบบ อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมมันแบบแง่อะไรเงี้ยเออ นะเพราะงั้นที่ว่าเกมพี่ว่าสนุกมากที่ว่าเพราะว่ามันเรียกว่าไงดีคือมันก็ไม่เอาแบบว่าจากสุ่มจักรวาลมาสู้กันอีกจริงไหมแบบเพราะว่าเพราะตอนที่เราเล่นภาคแรก Injustice ภาคแรกมันคือการที่เอาดึงเอาอีกจักรวาลหนึ่งมาแล้วก็เป็น อะไรนะเป็นแบทกับแบทกับซุปแล้วก็ลุมซุปคนเดียวใช่ไหมลุมซูเปอร์แมนฝั่งของจักรวาลนี้คนเดียวเป็นแบทสองตัวกับซูเปอร์แมนอีกจักรวาลหนึ่งมารวมพลังกันจัดการซุปคนเดียวซุปกลายเป็นตัวร้ายมันก็ไม่สนุกจริงไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือรวมพลังแล้วก็ค่อย conflict ตามมาเรื่อยๆใช่ไหม conflict ว่า เราควรจะปล่อยคนผู้ร้ายไว้ดีไหมเราจะฆ่าผู้ร้ายดีไหมอะไรเงี้ยมันก็มีเรื่องราวเรื่องราวของมันซึ่งก็เจ๋งดีอย่างที่ว่า gameplay ระบบดูเข้าใจง่ายมากกดปุ่ม สามสี่ ปุ่มมีท่าให้สาม special สามสี่ท่าออก combo ไปเรื่อยๆฝาหัดหัดหา combo เท่ๆใช้ไปฝึกได้พี่แนะนำให้ลองไปฝึกดูนะครับผมออนไลน์ไม่รู้เพราะพี่ไม่เคยไปลองเพราะพี่ไม่แน่ใจเพราะว่า For Honor พี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันอย่างที่ว่า
Over the rainbow, glorious night. It's lighting our dreams and I hope we're alright. We're all the same and from another world. We don't belong here anymore. Look over there, it's gone.